ให้รู้ว่าไม่หนักไม่หนัก
ทำไงก็ได้ให้ตะวันขับไม่ได้
ไม่หนัก
วันเดียวไปได้ครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมนี่คือรายการโอฮาน่า อี พี ครับผม อี พี เท่าไหร่ไม่รู้ไปดูใต้ชื่อคลิปตัวเองนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นการแข่งขันแบบที่เราแบบว่าใฝ่ฝันกันมาทั้งสิบกว่าปีที่เราจัดกันมา เรามาเพื่อเกมนี้โดยเฉพาะเลยเกมนี้เป็นเกมยกของประลองกำลังครับผมเพื่อชิงเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท บอกแล้วตอนนี้มีแต่ตัวประหลาดนั้นเลยนะครับผมใครขำสุดก็ได้พูดถึงมากสุดนะ ใครจะต้องลงคนดูก็ได้
ยังยังมีตัวหลังลุงอยู่
ไหน
เอานักกล้ามก่อนนักกล้ามก่อน นักกล้ามก่อน
โอ้โหแข็งแรงจัด แข็งแรงจัดเลย
เออ
โอ้โห
มีกล้ามตูดด้วยดึงหลังดึงหลัง
อันนี้เขาเป็นแบบนักกล้ามมาลงแข่งด้วย
ใช่ใช่
กูมีตัวเด็ดอยู่มาสู้กับนักกล้ามเลย
มีอะไรมา มีอะไรมา ไอ้เหี้ยอันนี้นักกล้ามอันนี้นักกล้าม
นักโทษนักโทษ จบเลยกู
เขาแต่งตัวกันทำไมเราไม่แต่งตัวมั้งอ่ะ
เออ
ตลกกันเกินไปแล้วไงกูเลยว่าธรรมดาพอแต่ว่าเฮียแม่งร้อนมาไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ร้อนว่ะเฮีย
ตอนรูปนี่หว่า เวลาวิธีการเล่นก็คือผมเราต้องยืนอย่างนี้เวลาเริ่มเกมนั้นหนึ่งสองสามบึ้มใครเอาลงก็คือแพ้ตกรอบแข่งกันเป็นเขาเรียกทัวร์นาเมนต์
แพ้ ทัวร์นาเมนต์ทัวร์นา
น่า
อ่าจนหาผู้ที่หนึ่งที่ได้เงินรางวัล
เมนต์
เบอร์อะไร
บอกไว้เลยนะทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามสี่กลุ่มถึงหกใช่ไหมกลุ่มที่ห้ากลุ่มที่หกจะโชคดี
อ่า
ถ้าชนะสองรอบแล้วขึ้นไปรอรอบชิงเลย
โอเคไปหาเข้าอะไรวะไปหาอะไรวะ
ไปจับฉลากกันเถอะแล้วก็มาเข้าทัวร์นาเมนต์กันทีเดียว
อ่า
ไปจับฉลากว่าใครจะได้หยุด
เชียว
เลขอะไร
อ่
อ่า
ในทัวร์นาเมนต์เออ
า
เอาเอาสั้นๆบอก
อะไรวะงง คือกล้ามใหญ่แล้วแล้วมันมันติดคอเขาเหรอวะ
โอเคผมคู่แรกนะครับผมเป็นจื้อกับลุงเก่งเราการคนขับรถตู้เรานะครับ มีความประสบเอ่อการฝึกซ้อมมาดีขนาดไหนครับทั้งคู่
เป็นการเอ่อผมจะไม่ฝึกซ้อมแข่งครับผมจะส่งพลังมาจากตรงเป้า
เออ
เพราะว่า
เนื้องอกเนื้องอกได้สัตว์ อ่าแล้วแต่พลังอยู่ไหน ข้อมือครับ อ๋อคือตามมันมาฮิกบ่อย ใช่โอเค โอเคเราพร้อมแล้วนะครับใครเอาลงก่อนแพ้เลยนะครับหมดสิทธิ์เลยนะครับ
อ่า ตกรอบเลยยาวๆ
ต้องแข่งๆนะครับถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
ไปโอ้ยสะดุ้งกันไอ้เหี้ยกล้วยเก่งว่ะ
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยไอ้จื้อแม่งไอ้จื้อแม่งนิ่งว่ะ
ไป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 แขนตึงแขนตึงหน่อยแขนตึงหน่อยเออแขนตึงแขนตึงแขนตึง
เออแขนต้องตึงแขนต้องตึงอย่างงอ
เฮ้ย
ไอ้
ออกแล้ว
จื้อยังจื้อยัง
การออก
จื้อยัง
ออกอาการออก
เฮ้ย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 ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย กัดฟันเลย
เฮ้ยเริ่มสั่นแล้วออกอาการเลยออกอาการ เฮ้ยสั่นเลยสั่นสั่นลุงลุงลุง
เฮ้ย เฮ้ยลุง ลุง ลุงลุงสั่นลุงสั่นเฮ้ย
เฮ้ยลุงลุงเฮ้ยสั่นติ๊ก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 เลยอ่ะ
โอ้ ย ลุงอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
สั่น เฮ้ยมันโห
เอาแล้ว
เฮ้ยจือมันหน้าออกอ่ะไอ้เนี่ย
ไอ้จื้อมันหนีหน้าทุกวันแก
ไอ้ผมเข้าปากไอ้เจื้อ
วางลงวางลงวางลงแล้วงานของกู
เฮ้ย เอ้ย
เริ่มก่อนแล้วเริ่มก่อนแล้ว
ยอมกู
เริ่มก่อนแล้ว
ยอม
เฮ้ย
ยอมยอมยอม
โอเคครับผมคู่แรกไอ้จื้อเป็นฝ่ายชนะ คู่ต่อไป
มา
และคู่ต่อไปครับเป็นเดอะมีและก็เดอะดิวนะครับผม
เย้
เออ ไอ้ดิว ว่ามึงจะแพ้เพราะอย่างนี้ มีเคยมีฝึกซ้อมบ้างไหม
ยกเวทเป็นเรื่องปกติ
ปกติปกติยกยกยกกี่กิโล
อ่าเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้ากิโล ห้าสิบห้ากิโลกรัมเลย
เจ็ดเจ็ดสิบห้าเมตร
มึงไม่บอกมึงไม่บอกฉีดไว้
อ้าวถือไว้สองมือสองมือสองมือ
เฮ้ยเดี๋ยวมันหลวมมันหลวมนิดนึง
โอ้โห
อืม อุ้ยเหี้ยหนักเลยนะหนักเลย
สองมือสองมือ
เราโอ้โหเลย
ถ้าถ้าแบบเตรียมเตรียมพร้อมเลย
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ
อ่า
อย่าแกล้งดิ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับสามสองหนึ่งไป
โอ้ ยยกแยกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูนึกว่าเทพีสันติภาพ
ไอ้เหี้ยสั่นจนเสื้อไอ้นี่ไอ้เหี้ย สั่นจนเสื้อดูเนี่ย
ไอ้ดิว ไอ้ดิวเราเรากล้ามใหญ่เรากล้ามใหญ่
เออมึง ไอ้เหี้ยออกกำลังกายเยอะผมด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
เออเยอะเกินเยอะเกิน เยอะเกินไป แพ้แล้วแพ้แล้ว อ่ะแล้วคู่นี้ผู้ชนะคือเดมี่
เกือบแล้วเหี้ยเกือบไม่เกือบไม่ไหวแล้วเมื่อกี้
ปกตินอนยก
ผมมันเริ่มเลยไปหนึ่งสองสาม
ยัง
ไม่ใช่กูนะ
มึงเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้
โอเคโอเคครับต่อไปอาร์มกับบิกกี้นะครับผม หนึ่งสองไป
แล้วครับโอ้ย หน้าไปจัดเลย
หน้าหน้าอะไรอ่ะ
หน้าออกจัดเลย
หน้าเลย
ชุดมาริโอสั่นมาเลย
พี่เดียวเฮ้ยตายหนีแล้วไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กค้าง
พี่ก็หยอดแล้ว
ไอ้บิ๊กค้างไปแล้วไอ้บิ๊กค้างไปแล้ว
เริ่มหยอดแล้ว
พี่บิ๊กใช้จมูกยก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บิ๊กสู้
ไอ้บิ๊กเริ่มหยอดแล้วเออยืนไปยืนไป
ไอ้ เริ่มได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยการการยกหัวแม่หลังคือการช่วย
ยกหัว
ทำให้ตึงทำให้ตึง
น้ำหนักน้ำหนักมา
เออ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  เฮ้ยมีแบบว่าทำอะไรที่กูต่อสู้
เออ
โอ้ย
ตายหน้าไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
ผู้ชนะรอบนี้คือพี่อา
เย้
ร์
หนึ่งพันบาทแม่กู
คู่ต่อไปครับผม
เย้
ไป และคู่ต่อไปนะครับผม
เฮ้ยเสียงหลอกจัง
เป็นอู๊ด เป็นอู๊ดกับปกป้องนะฮะ
ครับผม
สำหรับอู๊ดนี่ฝึกซ้อมมาเป็นระยะเวลากี่ปีครับ
ผมเมื่อก่อนยกประจำ
ยกอะไรครับ
ยกเขาบ้านเขา
โอเค แฮ่แฮ่แฮ่
มึงบอกว่าไอ้นี่ไว้ยกเขาแมวอะไรอย่างเงี้ย
และคุณปกป้องนะครับ
ไม่ได้ซ้อมเลยฮะ
ไม่ได้ซ้อมเลย
ไม่ซ้อมเลย
ไม่ได้ซ้อมเลยจะได้เปรียบ
ครั้งแรกในชีวิต
มาเอาเลยเอาเลย
มาพร้อมแล้วไป
ไป ไปแล้วป้องป้องนิ่งมาก ไอ้วุฒินิ่งกว่าไอ้วุฒินิ่งกว่า ไอ้ป้องนิ่งอยู่ป้องนิ่งอยู่ช่วยหน่อยนะทุกคน ได้เว้ย
นั่งกันเงียบเลยเนี่ย
หายเฮ้ยป้องสั่นก่อนเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเทคนิคเทคนิค
ไอ้วุฒิไอ้วุฒิจริงๆไอ้วุฒิไม่ไหวกว่าแต่เก็บอาการ
เฮ้ยไอ้วุฒิเริ่มสั่นแล้ว
เริ่มออกการออกการแล้ว
เหงื่อแตกครับเหงื่อแตก
เฮ้ย เฮ้ย
อยากอยาก
เฮ้ย มาแล้วพี่ป้องเอียงเอียงพี่ป้องเอียง
ไอ้ไปนิดเดียว
พี่ป้องเอียง
ไอ้วุฒิจะแย่แล้ว
พี่ป้องเอียงจะแย่แล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแข่งเลย
เฮ้ย
ไม่ยอม ไอ้เหี้ยโคตรนานนะ
โอ้โหเฮียไม่ยอมกูเลย
ที่คุณสู้
หมดแล้ว
ที่
ทั้งหมดของชีวิต
แรงทั้งหมดของชีวิต
โอเคครับพูดนะเป็นโอ้
คู่ต่อไปบะจางกับสุรชีพครับผม
อ้าว
ไว้มานี่นะ
โตโต้มาจากโตโต้โตโต้
เฮ้ย
สามสองหนึ่งเริ่ม
ไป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 เขาจากนิ่งจับเลย
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แน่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 
พยายามมาจากได้อยู่นะ ไอ้นี่แม่งไม่ไหวแล้ว
ยอดยอด
ไอ้เหี้ยพลังร้อนต่างไง
ไอ้เหี้ยสัตว์ทั้งตัวเลย
มันยังไม่แก้ว
ไอ้นี่ข้าคนนี้อะไรวะเนี่ยไอ้นี่ ไอ้เหี้ยเหมือนกบไทโย ไอ้แม่
ไอ้แย่กบทอดเหรอ อะไรนะเอาพุงดันแขนมาน่ะ
ไอ้เทพ ไอ้เทพไอ้เทพ
เฮ้ยเอาแขนโต๊ะ
บาจาง
โต๊ะโต๊ะเรียนโต๊ะเรียนโต๊ะ
บาจางไม่มึง
เรียนโต๊ะ
โอ้ยโอ้ยหลุดแล้ว
โอ้ยหลุดเลยทีเดียวพี่อย่ายอม
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เฮ้ยได้เหรอไอ้สัตว์
ไม่ได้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 
ได้
ไอ้เหี้ย เอมี่
ไม่ไหวอย่าฝืน
ไม่ไหวอะเฟิร์น
เอมี่มึงก็ตัวดันแขนน่ะเออมึงอย่าตัวดันแขนดิ
ไอ้ ไอ้เย่ ไอ้เอ้ย
ผู้ชนะคือสุรชีพครับผม
ต่อไปครับผมสอบกู้ตะบอลกับน้องเจ สภาพต่างกันฟิวๆกันนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไหวไหมล่ะ มึงเห็นนี่มึงเจอใครเนี่ย
เจอเทพซา
เจอเทพเลยนี่ไม่ชุดนะนี่ตัวเขาจริงนะ
แช่น้ำแข็งอยู่ร้อยกว่าปีไม่เคยใช้งาน
อ้าวไม่อยากพูดเยอะเว้ยโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวปล่อยนะครับสามสองหนึ่งปล่อย
เอ้า
ไปไปไป
นิ่งๆเลยนิ่งๆเลย
โอ้
ไป
นิ่งๆเลย
เฮ้ยแต่ แต่เจมส์หลงได้
ได้ดูคน มันไม่น่ารอด
ตะวัน
ยิงฟันไหมยิงฟันไหมยิงไหมเออ
เออยิงไว้ยิงไว้
เออไม่ยิงฟันไหมยิงฟันไหม
ให้รู้ว่าไม่หนักไม่หนัก
ทำไงก็ได้ให้ตะวันขับไม่ได้
ไม่หนัก
วันเดียวไปได้ครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตะวันตะวันจะขับ
ยังคืออะไรอยู่เฮ้ยอยู่
ตังหมกวันเดียวไปได้ทุกคน
ยังไง
เทพเจ้าไม่ผิดหวัง
ยังไงเทพก็คือเทพ
ใช่
เออโอเคเป็นไงโอเคผมคู่นี้ตะบอลชนะแน่นอ
เย
น
้
เจอกันคู่ต่อไป
มึงครับคุณตบมือ คุณตบมือของตื้อมา
ไอ้นี่แชมป์ตั้งแต่สมัยเนี่ย
คือมึงไม่ได้ครับ ผมขาตึงขาตึง ไปพร้อมปึ๊บปึ๊บตึงจึง
เอ้
เอ้าเอ้
ยมาไปมาไป
ย
เอาละฮะ
ช่างซ่อมช่างซ่อมกับกับคนกระจูใหญ่นะครับ นักแดกเบียร์นักนักนักแดกเบียร์
โอ้ยมันล้างแต่ละ
คนหนึ่งยกเบียร์คนหนึ่งยกเหล้า
เออ เออผัดกันผัดกัน
บอกโอ้บอกเลยว่าคู่นี้สูสีดูดิ
เออเป็นไงเป็นไงบ้างครับสำหรับคู่นี้
สูสีสูสี
คือแบบช่างรู้เลยเขาจะมีแบบกำลังในการเคยประตู
ไทเปเต
เคยเคยประเจอมากเลยส่วนคนนี้ก็คือแบบว่าคนตัวใหญ่ก็คือต้องยกมาล้างทุกวัน
ยกร้านทุกวัน
ยกมาทุกวันเลยแบบว่ามีกำลัง
โอ้ยเราเราเรามีออกกันแล้วออกกันแล้ว
ออกเขามีการออกอาการเกิดขึ้นครับ
อันอันนี้ อันนี้คือคู่ที่สองใช่ไหมตึงแขนตึงไว้ทุกคนตึงไว้
เออ
ตึงไว้ตึงไว้ทุกคนตึงแขน ว้าว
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 หลอยหลอยหลอย
โอ้เดือดจัดเดือดจัดเจ็บเจ็บจูเจ็บจูเจ็บจู
กำลังจู
คนที่ชนะคนนี้ก็คือ ไปครับหาลูกคู่ต่อไป
แล้วคู่ต่อไป
แล้ว
เฮ้ยแบบอ่ะ
และคู่ต่อไป
เฮ้ย
มาใหม่มาใหม่
พบกับ อู๊ดสิบกัญชา
โอ้ยสิกันจ้า
เจอกับอาร์มสิบมาริโอ
เฮ้ย
ครับ
แข่งกันคุยกัน
ใช่สามสองหนึ่งปั๊บ
ไปเริ่มเลยครับโอ้ย
เป็นไงบ้างครับสำหรับคู่นี้นะฮะ
สำหรับคู่นี้นะครับเมื่อตาที่แล้วคือพี่อุ๊ดอยู่นานมาก
คือ
แบบว่าไม่รู้เอาพลังมาจากไหนไม่รู้ดูดกัญชาหรือยาบ้า
แล้วเขาจะหมดพลังรอบนี้ไหวไหมฮะ
โอ้ยฟื้นไวครับฟื้นไว
ไว
ใช่มี
สำหรับฝั่งมาริโอเขาได้กินเห็ดไปยังฮะ
เออฝั่งมาริโอกินเห็ดแล้วกินดาวด้วยอันนี้รอบนี้กินดาวมาด้วย
ปล่อยปล่อยพลังได้ตัวกระพริบ
ใช่ครับเป็นดอกไม้ไฟ
ไฟปล่อยปล่อยดอกไฟได้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเขาสังเกตดีเขาจะเก็บดอกไม้ไฟตรงเป้าเขา
บอกเลยว่ามาริโอเนี่ยซุ่มซ้อมมาอย่างดีวิ่งสิบห้านาทีมาสามวันก่อนจะมาแข่ง
มันจะไปสู้คนที่ยกป้องทุกวันได้ไงครับ
บ้องแก้วด้วยโคตรหนัก
เฮ้ยโคตรนาน
เขามีพลังในการแบบ
คู่นี้นานมากคู่นี้นานมากจริง
เอาเชฟดูว่า
ตัวสีตัวสี แย่แล้ว
ตายแล้วไอ้อ้วนตายแล้ว
เกมผู้ชนะคือ
การแข่งขันรอบนี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์
semi semi final
เป็น semi final อ่าลูกน้องพบพบกับหัวหน้าพบ
ยาวยาว
เราไม่ได้ยืนขาขา
โอเคพร้อมสามสองหนึ่ง
ไป นิ่งนิ่งอยู่ รอบที่สองนี่เมื่อกี้รอบรอบล้าไปแล้ว
โอ้ย
รอบล้าไปแล้ว
บอลใช้หน้าเดิมอีกแล้ว
บอลหนวดกระพือแล้ว
ใช้หน้าเดิมอีกแล้ว
ฉัน คนขู่ฉัน เฮ้ยอย่า
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ฉลาดว่ะ
อย่าวางอย่าวางของใครของมันของใครของมันดูสบอล
อย่าไปยอม
โอ้ยหนวด
ใช้ลมเปล่า
หนวดจะเข้าจมูกอยู่แล้วน่ะ โอ้นี่คือการไล่ไล่ลมนะครับ
ส่งกลิ่นเหม็น
ทุกอย่างอยู่ที่แขนนะครับผมการหายใจช่วยด้วยนะครับ
เป็นเป็นเทคนิคสกัง
ถูกเทคนิคครั้ง
ใช่เป็นการปล่อยกลิ่นเหม็นให้
ปล่อยกินปล่อยกินเหม็นนะพวกสู้ดมนะครับไอ้ที่มันยิ้มอยู่นะหน้าตามันเจ๋งนะ
มันคือไม่หนักไม่หนัก
ไม่หนักไม่หนัก
ออกแนวเกรงใจลูกพี่เพราะเป็นลูกน้องพอมาหลายปี
มันเป็นว้ายอะไรวะ เฮ้ยอะไรขึ้น
ปล่อยให้ลูกน้องชนะไป
เฮ้ย
เอาความจริงเอาความจริง
ความจริงคือไม่ไหวอยากฝืน
เดี๋ยวเจ็บใช่ไหม อ่ะแล้วผู้ชนะก็ได้เป็นของสุรชีพแล้วกัปตันกูจบเลย
พูดต่อไปครับผม เอ โอ Story พบของซื้อ Channel เตรียมพร้อมกันเลยเตรียมพร้อมกันเลย
อ่ะมา
เอามานะเติมแขนเติมได้แขนเติมอย่างที่โกงกันนะ
กูจริงนะกูจริงนะ
เออจริงกันทั้งคู่เลยไหมเนี่ย
พี่ว่าผมจะยอมพี่เหรอ
เออ
เยี่ยพันหนึ่ง
แขนตึงแขนตึง
ไล่รุด
ข้อไหนข้อไหนนั่นข้อไหนนั่น
เส้นเส้นเส้นไม่ดี
แขนตึงพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
ไปครับ
นิ่งนิ่ง
แล้วละครับผมสำหรับรอบนี้นะฮะผมเจอมาทับ เอ โอ Story นะครับผม คนหนึ่งก็ยกมาเป็นเวลาสามรอบแล้วอีกคนหนึ่งก็รอบนี้รอบที่สามเหมือนกันเป๊ะๆเลยไม่มีใครขาดไม่มีใครเกินนะครับผมแต่สำหรับการเดินทางแล้ว เอ โอ Story เดินทางมาจากคลองหนึ่งนะครับผมแต่ของจื้อนอนอยู่ที่ออฟฟิศไม่ต้องใช้แรงมากอะไรเท่าไหร่ไม่ต้องขับรถไม่ต้องโยกพวงมาลัยอะไรเท่าไหร่มากมายนะครับผม
อาจจะไม่มีการฝึกซ้อม
เฮ้ยสั่นแล้ว
ทุกวัน
ทุกวันนะครับสำหรับ เอ โอ Story วิ่ง ตลอดเวลา
รอบสุดท้าย
โอ้ย
โ
ผมเจอ Channel ชนะไป
ทำไมวะยกของหนักแล้วไก่ไม่เป็น
ใช่ใช่
เขาหนาวไอ้เนี่ย
โอเคผมนั่นนี่คือแมตช์ตัดสินแล้วใครชนะคู่นี้ไปคือได้เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทไปเลยนะครับจะไปก็กินซื้อเบียร์จะไปให้หญิงก็แล้วครับไม่แน่นะครับคืนนี้อาจจะเจอชีพได้ที่ของหกเหมือนเดิม ร้านปิดร้านปิด
ร้านปิด
พร้อมค่าเตรียมครับเดี๋ยวผมช่วยหิ้วตูดได้พร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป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 
ครับคู่นี้นะ
ศึกอ่าระหว่างเบียร์กับมาม่า คนชอบกินเบียร์คนชอบกินมาม่า
อ้าวจะเอาหนึ่งพันนี้ไปทำอะไรก็อยู่ที่พวกเขานะครับผมและว่าใครจะได้ไปก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ
คู่นี้ก็คือคู่รักแล้วก็คู่คู่ฟัดมาตั้งแต่แบบสมัยการเนิ่นนานมาแล้วอ่าตั้งแต่เรื่องสบู่ในห้องน้ำก็ทะเลาะกัน
ถูกต้องครับ โอ้ยเร็วเร็วเร็วเว้ยเว้ย
คนที่ร้องคนแรกคือคนที่ออกอาการ
ไอ้เจอออกไอ้เจอร้องคนแรกไอ้ชีพ
ไอ้ชีพไอ้ชีพไม่ร้องแต่หน้าออกว่ะ
หน้าออกไอ้ชีพหนึ่งพันไอ้ชีพหนึ่งพันหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทโอ้ยเอาแล้วใกล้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 แล้วไอ้เหี้ยใกล้แล้ว เอา
หนึ่งพันหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันหนึ่งพันชีพนิ่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งพันบาทได้รอยสักรอยใหม่รอยสักรอยใหม่ชีพ
เออ
ชีพชีพนิดเดียวชีพนิดเดียว
ไอ้เจอไอ้เจอสู้เขา ไอ้เจ้า อย่าเล่นกัน ไอ้เหี้ยเหมือนกัน ว้าว และผู้ชนะที่ได้เงินรางวัลไป หนึ่งพัน บาทเท่ากับไอ้เจ้า มึงมึงทำอะไรอยู่นะ
สบายจัด
อ้าวแล้วผู้ที่ได้เงินรางวัลไปก็คือของแท้ ของจริงของจริงของจริง อ้าวเยี่ยมเป็นไงรู้สึกไงตอนนี้
ตอนนี้ผมเล่นบ่อยพี่ท่านี้
ทำไมทำไมแพ้อะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เอาคำอะไรมาอ้างกูวะเนี่ยโอเคทำนี้แล้วกันนะสนุกสนานกันไปแล้วครับผมโอ้โหปวดล้ามากอย่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่วอร์มไม่ใครอย่าไปทำเล่นนะกล้ามเนื้อฉีกมือเนี่ยฉีกทั้งตัวเนี่ย
ตายไปแล้ว
ตายแล้วกล้ามเนื้อตกแบบแบบทั้งตัวเลยอ่ะโอเคชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วครับเอาหน้าครับผมเสื้อสวยได้ด้วยช็อปอยากปรุงหนวดลายติ๊กเกอร์ลายพี่ลายสโตพิมพ์ม็อกเอาฮันน่าคลิปเจอแน่นอนไม่แพงเลยถูกมากๆเลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้โอน่าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เธอจะบอกว่าหมาก็ได้ เธอจะบอกแมวก็ได้ เธอจะบอกไก่ก็ได้ เธอจะบอกเสือก็ได้ เธอจะบอกสิงโตก็ได้ เธอจะบอกวัวก็ได้ เธอจะบอกควายก็ได้ เธอจะบอกปลาก็ได้ เธอจะบอกงูเห่าก็ได้ เธอจะบอก